ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง The visameca TV อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสรุป EP 56 นั่นเองนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลย เปิดฉากมานะครับ เราก็จะ เดี๋ยวมันคืออะไรอะ Cameraman ฝั่งนี้นะครับ ถึงกับต้องปิดตาเลยนะครับ ดูอีก2ตัวนะครับ ก็ก้มอยู่นะครับผม ดูตัวนี้ดิ โอ้โห ทำอะไรแบบอย่างนี้เลยเหรอ ซึ่งถ้าในฉากนี้นะครับ เราดูดีๆนะครับ เราจะเห็น TV Man เนี่ยนะครับ สามารถเปลี่ยนจากมือเป็นมีดได้นะครับผม แถมเขาเนี่ยนะครับ ยังหมุนหัว 360 องศาได้อีกนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นประเด็นว่านะครับ เผ่า TV Man เนี่ย สามารถถอดหัวได้ทุกตัวหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่ TV Girl นะครับผม อันนี้เป็นประเด็นนะ ยังไม่แน่ชัดนะครับ ถ้าผิดหรือว่าถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นทฤษฎีของผมนะครับผม ซึ่งในฉากนี้นะครับ ถ้าใครตาดีนะครับ จะเห็นคุณดาฟักบูมนะครับ นั่งอยู่บนรถนั่นเองนะครับผม ซึ่งคุณดาฟักบูมเนี่ยนะครับ ก็มาให้เราเห็นหลาย EP แล้วนะครับผม ซึ่งนะครับผม คาเมล่าในแท็บเล็ตของ Cameraman เนี่ยครับ มันแจ้งเตือนครับว่ารถถังที่เอาไว้ใช้ต่อกรกับไททัน speaker man โดยเฉพาะเนี่ยนะครับ ถูกกำจัดนะครับ ถูก เผาลงไปแล้วนะครับผม ซึ่งตอนรถถังโดน ทำลายเนี่ยนะครับ มันเป็น เวลาเดียวกับ EP ที่แล้วนะครับ ที่รถถังโดนทำลายทุกคนจำได้ไหม EP ที่ 55 นะครับผม ซึ่งในฉากนี้นะครับ เราก็จะเห็นรถข้างหลังคุณดาฟักบูมนะครับ เขาได้หายไปแล้วนะครับ นั่นเป็นเพราะว่านะครับ เขารู้ก่อนครับว่า อะไรจะเกิดขึ้น ข้างหน้านะครับ เขาก็เลยหายตัวไปก่อนนั่นเองนะครับผม
You had one job.
ไอ้ที่ผมย้อนกลับไปเมื่อกี้นะครับ TV Man เนี่ยนะครับ มันได้พูดว่า คุณมีสิ่งเดียวที่ต้องทำ แต่คุณก็ยังทำมันล้มเหลวอีกนะครับ TV Man นะครับ หมายถึง พวก Cameraman เนี่ยนะครับ มีหน้าที่นะครับปกป้อง รถถังนะครับผมแต่ว่าเขาก็ Cameraman ครับก็ยังทำไม่ได้นะครับผมซึ่ง TV Man เนี่ยนะครับพูดเชิงลบมากๆเลยนะครับก่อนที่เขาจะคามุยหายตัวไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็มีเสียงปริศนานะครับพร้อมกับ Cameraman ครับที่แขนขาดไฟไหม้วิ่งออกมานะครับผม ซึ่งในฉากนี้นะครับผมแล้วก็จะเห็นไททัน Speaker Man ครับมาพร้อมกับการอัปเกรดนะครับครั้งใหญ่นะครับผมมีปืนถึง2กระบอกเลยทีเดียวนะครับเป็นปืนคู่เลยทีเดียวนะครับก่อนที่มันจะอัปเกรดครับเราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันนะครับจะมีปืนข้างเดียวและอานุภาพนะครับไม่ได้ร้ายแรงต่อพวกเหล่าไททันมากนะครับผม แต่มาใน EP นี้นะครับเราก็จะเห็นเขาอัปเกรดมาพร้อมกับปืนนะครับพร้อมกับ โครงเหล็กอะไรที่เต็มหลังเลยครับพร้อมกับการถูกควบคุมนะครับที่เต็ม 100% แล้วนะครับผม ซึ่งไททัน Speaker Man ครับ หลังจากที่มันยิงปืนครับมันก็ได้ปล่อยคลื่นเสียงนะครับที่ โหดเหี้ยมของมันออกมาครับทำให้ Cameraman ครับถึงกับหมดสติไปเลยนะครับผม ซึ่งก่อนที่จะจบคลิปเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามีแค่ไททัน Speaker Man แค่เท่านี้นะครับผมว่าไม่น่าทำอะไรได้ครับ ไหนๆของเราเนี่ยครับยังมี Camera Woman อีกนะครับผมแล้วก็มี พี่คิริโตะของเราอีกนะครับมี TV Girls อีกนะครับผมยังมีพี่ไททัน Cameraman สุดโหดของเราอีกนะครับผมว่าไททัน Speaker Man แค่ตัวเดียวไม่น่าสู้ได้หรอกนะครับสำหรับไททัน Cameraman นะครับผม แล้วก็ก่อนจะจากกันไปเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับเพราะว่าคุณดาวฟักบูมเนี่ยนะครับเขาน่าจะให้2ตัวนี้นะครับมาเผชิญหน้ากันแน่นอนครับน่าจะให้มาสู้กันแบบโดยตรงแน่นอนนะครับผมก็ทุกคนครับคิดว่าใครจะชนะนะครับระหว่างไททัน Cameraman กับไททัน Speaker Man นะครับผมนะใครเชียร์ไททัน Speaker Man กด1นะครับใครเชียร์ไททัน Cameraman กด2ครับแต่ว่าผมจะกด2นั่นเองนะครับผม แล้วก็นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
Now.
The